That way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrops. Drop top. Drop top. Smoking on cooking the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
คุณกำลังพบเจอปัญหานี้ใช่ไหม เล่นสู้คนอื่นไม่ได้ ไอ ดี ไม่โหด เรามีทางแก้ ต้องนี่เลย เพจซื้อขาย ไอ ดี by TALAY-TALAI ซื้อขาย ไอ ดี ปลอดภัย ไม่โกงไม่เกรียน อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะจ๊ะ
Okay.
อัลโลฮา สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ห่างหายจากการขาย ไอ ดี ไปหลายวันนะครับ วันนี้มาจัด ไอ ดี เดือดๆเลยหนึ่ง ไอ ดี ไอคอนเกือบ full team อ่ะ พูดว่าโหเดือดว่าล่ะขายแค่สามตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีสำรองครบๆ ไม่รู้ว่าจะพูดว่าไงมันไอคอนแมนยูอ่ะ เดือดๆเลยอ่ะ เออ ใครใส่แมนยูต้องเล่นนะ ไอ ดี เนี้ย เออ มาจัดได้เลย และข้างนอกทีมยังมีไอคอนแล้วก็ตำนานอีกนะครับ ดู โอ้โห มีหลายตัวนะครับ ให้ลงสำรองได้เลยนะ อ่า ก็บอลดำก็น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก น่าจะได้อยู่นะครับ เพราะว่าผมลองนับๆดูแล้วก็เยอะอ่ะ อืม เดี๋ยวดูบอลดำกัน มีตัวร้อยมีนะครับ เฟลิก ตัวครบๆที่มันต้องร้อยขาดแค่ เอ็มบัปเป้ตัวเดียวนะ เออ เอ็มบัปเป้ถ้ามีขนาดนี้แล้วก็ใช้ยอคโคดีกว่าครับ <laughs> ฟันดงฟันไดลาวาลานมีหมดครับ ครบเห็นไหมลาฟงก็มีนะ อ่า เรียกว่านักเตะครบๆเลยนะครับ ไอ ดี นี้เดือดมาก ดู โอ้โห อย่างเยอะ ดูบอลดำมาดูบอลดำไปไวๆนะ อ่า ดู เยอะไม่เยอะ อ่ะ ดูเอานะครับ อื้อหือ ไม่หมดครับ ยังไม่หมด ยังไม่หมดครับผม <laughs> อย่างเยอะอ่ะ คือใครสายชอบบอลดำเยอะแล้วก็ชอบไอคอนนะ ต้องจัด ไอ ดี นี้ ยังไม่หมดนะเนี่ย ยังไม่หมดนะเนี่ย โอเค หมดแล้วครับ บอลดำก็แน่นๆ แล้วก็เรื่องของโค้ชก็ สิบเจ็ด คนนะ เยอะนะครับ แล้วก็เทรนเนอร์พอมี เทรนเนอร์ร้อยเต็ม แล้วก็มีข้างนอกอีก ยี่สิบ กว่าๆ ไอ ดี นี้ขอสัก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นพอครับ อืม ใครชอบก็ทักแชทเพจไปเลย มาปิดกันได้ โอเคครับ ผมครับ
โอวิริยาทำไมคุณถึงน่ารักอย่างเงี้ยโอวิริยาคุณได้ใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำให้ทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง